สำหรับคนที่ดื่มเหล้ามันเกี่ยวข้องกันอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราดื่มเหล้ามันทําให้ความสุขเพิ่มขึ้นสารในสมองมันก็หลั่งสามามาเนี่ยได้มีความสุขมากขึ้นแต่พอเราดื่มไปนานๆเนี่ยไอสารมีค,ความสุขเนี่ยพอมันพ่องลงปั๊บเนี่ยความสุขที่เกิดขึ้นจากการดื่มมันน้อยลงเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะายากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นก็คือว่า คนดื่มเหล้าไปนานๆทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าหรือคนที่มีภาวะซึมเศร้านะแล้วใช้สุราเข้ามาเพื่อที่จะทําให้รู้สึกว่าอ l e เลร์รู้สึกมีความสุขจากการดื่มแต่ในขณะที่ดื่มกันไปดื่มกันมาเนี่ยมันเกิดภาวะสมองดื้อเหล้าสุดท้ายแล้วก็เป็นโรคเขาเรียกว่าโรคทางจิตโรคจิตเวทเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีภาวะของอาจจะมีหัวประสาทหลออแล้วเกิดการภาวะฆ่าตัวตายก็ได้ การมีเพื่อนว่าการเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องสําคัญในการดื่มเล้าทําให้ติดเล่าเนี่ยส่วนใหญ่นอาจจะมีเรื่องของภาวาเรื่องของความสัมพันธ์ในครอบครัวเพราะนั้นถ้าคนในครอบครัวรู้ก็เปลี่ยนตัวเองโดยการที่จะไปกับชนเขคุยหรือว่าชวนทํากิจกรรมสิ่งอื่นทดแทนอย่าเพิ่งคุยเรื่องของเล้าและให้ไปเลิกเล่าเพราะว่ามันเหมือนกับเด็กที่ได้ขนมมาครับเราอยู่ดีเราไปบอกว่ากินขนมแล้วฟัน <Es> <an> ไม่เข้าใจหรอกครับเพราะว่าเขารู้สึกว่าสิ่งน <ing> so well. so so ั้น se มันทาให้เขามีความสุขแล้วเขาก็เป็นสิ่งเดียวที่เขารู้สึกเขาพึ่งหาได้เะฉะนั้นถ้าถามผมเมื่อคือผมก็จะบอกว่าให้ความเพื่อนก่อนแล้วส่วนในเรื่องของการเลิกเหล้าก็เป็นเรื่องแม้แตคุณหมอเพราะคุณหมอก็จะมีตัวยาหรือมีตัวช่วยก็สําหรับคนที่เป็นญาตินะครับหรือคน ที่ดูแลคนที่ดื่มเหล้าแล้วรู้สึกว่าตัวเองเครียดนะครับแล้วก็รู้สึกหมดกําลังใจในการที่จะดูแลผู้ดื่มแล้วก็สําหรับผู้ดื่มนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากจะเลิกแล้วแล้วก็รู้สึกว่าทรมานจากการดื่มแล้วเนี่ยแล้วก็รู้สึกไม่เป็นที่ยอมรับจากในสังคมแล้วหรือว่าการงานไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เห็นปัญหาแล้วเนี่ยสามารถที่จะโทรมาปรึกษาที่หนึ่งสี่หนึ่งสามนะครับเป็นสายด่วนเลอกสุราแล้วก็ยาส์ ก็จะมีนักจิตวิทยานะครับในการที่จะช่วยในการบรรเทาความรู้สึกคุณ